ถ่ายได้ไหม ถ่ายตอนแรกๆได้ไหม
เออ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 เปื่อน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 
ถ่ายตอนแรกๆได้
มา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 
วีด้าวีด้ากับมันม่วงครั้งแรกก็จะงงๆหน่อย อืมงงๆหน่อยวะ
สนใจแต่พี่สิงโตอย่างเดียวเลยอ่ะ สนใจอยู่เล่มนี้เล่มเดียวอ่ะ สิงโตเนี่ย เล่มอื่นก็ไม่สนใจนะ ไม่กินนะลูกเปิดดูเฉยๆ เหมือนแม่จริงๆทำอะไรก็ช่างละคิ้วต้องชนกัน จริงจังมาก
มองโทรศัพท์แม่แล้วไม่โทรศัพท์แม่
เอาละ สนใจอะไรมากกว่าโอ้ยหนังสือโทรศัพท์เอาอันไหนเอา จะเอาไหนดีเอาไหนดี เอาโทรศัพท์ก็อยากได้หนังสือก็อยากได้ อะไรดีวะ เอาโทรศัพท์
ลองโดนหน้าผากตัวเองด้วยพ่อ กลัวแบบยกโป๊กอะ ไปไกลๆดู มือพ่อเตรียมจับ ดูดิเขาจะกดไหม เล่นไม่เป็น <laughs> นี่ดีกว่า
ไหม หนาวไหมลูก หนาวไหม แว่น แว่น แว่นเล่นอะไรแว่น หือ หือเอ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 อเฮ้ยใครเนี่ย ลูกสาวใครเนี่ยฮะ ลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวใครแก้มแดงอะแก้มแดงแก้มแดงแก้มแดงเอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่งเรียบร้อยค่ะ นั่งเรียบร้อยหน่อย หนูเป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ นั่งเรียบร้อยหน่อยค่ะ ไว้ ไว้ไว้ไว้ อ๋อ อ๋อ ดูอะไรอ่ะลูกฮะ ด้า ด้าดูอะไรอ่ะด้าดูอะไรโอ้ยอืดเหรออ่ะมาอืดอืดอืด อืดอ่ะอืด
อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม แล้วอีกข้อเดือนไหนนั่นนี่
พฤษภานั่นมั้งครับพ่อ
เหมือนกันเลยนะพฤษภา
วันนี้เจ็บท้องอะพากันตื่นใหญ่เลย
อ้าว
รีบไปโรงพยาบาล
อืม
สรุปเป็นอาการเกร็งตัวของมดลูก
อืม อืม
กิ้งมาทางนี้ว่า ด้า วีด้า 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 วีด้ามาหาพ่อมา เร็ว เอาจับถึงไหมเอา ว้ายใครตด
แขนทับอยู่ ยังไม่ออกเลย
ดึงแขนออกมา
เออ
ดึงแขนออกมาลูก
มันก็แขนไม่ออกมามันก็คว่ำอย่างนั้นเลยเออ
ดึงแขนออกมา
มาเลยมาเลยมาเลย นี่ไง
เฮ้ย ใครเคาะอะไร ไปหาตาสิ
นี่มานี่ มามามา เร็วเร็ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ สูงจริงเลยเออ อืมอืมอืม อืม อืม อืม
มานี่ มาหาพ่อมา แล้ว แล้ว หาพ่อมา มา มา มาต้วน มา เร็ว หาพ่อมา มา
ดูเสียงคนสิ ลูกสาว ลูกสาวพ่อ อ้อย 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 อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย
กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา ขอควาย
อะไรนะ ชุดใหม่อีกแล้วเหรอ
ที่ยายซื้อให้อีกแล้ว
โอ้ย
ลูกสาวแม่
โอ้ จริงๆ เลย
อีกแล้วค่ะ
อร่อยนะลูก อร่อยค่ะ โอ้ อร่อยลูก อู้ มันอร่อยนะลูก อุ้ย น้ำตาเล็ดน้ำตาเลียเลย อุ้ย หนูไม่กินเหรอคะ เหรอ โอ้ โอ้ ไม่อยากกิน เหรอ โอ้ โอ้ จะไปไหนล่ะลูก โอ้ โอ้ พอ พอ อ่ะ กินน้ำ กินน้ำ อ่ะ กินน้ำ พอแล้วค่ะ โอ้ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วค่ะ กินน้ำค่ะ อ่ะ น้ำลูก น้ำ น้ำค่ะ น้ำ กินน้ำค่ะ กินน้ำ กินน้ำค่ะ กินน้ำค่ะ จ้า อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว อ่ะ ยายไม่ให้กินละ เออ เออ มันทุกข์ทรมาน กินข้าวมันทุกข์ทรมานเนาะ โอ้ มันทุกข์ทรมานจริงๆ เอา กินน้ำ กินน้ำ น้ำค่ะ น้ำ น้ำ น้ำค่ะ น้ำ น้ำค่ะ น้ำ เออ น้ำค่ะ อ่ะ พอแล้วค่ะ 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 ไม่กินแล้วค่ะ อ่ะ พอแล้วค่ะ ไม่กินแล้วค่ะ เอา พอ โอ้ จ้ะ โอ้ หนูจะหนียายเหรอลูก อ่ะ
ตาเอ ย เอาเช็ดปากตัวเองหน่อย เช็ดปากตัวเองหน่อยสิน้ำลายยืดนั่นน่ะ น้ำลายยืดนั่นน่ะเช็ดปากตัวเองหน่อยสิ เช็ดน้ำลายตัวเองหน่อย ต้วน ต้วนเลย ดูหน้าหน่อยสิ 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 มาเที่ยวค่ะ เดินไปดูข้างในค่ะ
พ่อพามาร้านกาแฟค่ะ
มาดูขนม โอเคป่ะเดี๋ยวกินนมกัน มา งาม
วีด้ากินข้าวกับเมนูโปรดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ โอ้สุดยอดไปเลย เก่งมากค่ะลูก กินข้าวกับแม่เนาะวันนี้ เมื่อวานก็กินหมดถ้วยเลยค่ะ
แม่จะหมดแล้วเนี่ย
โหต้องเยอะนะเนี่ยวันนี้เพิ่มจากเมื่อวานอีกนะเนี่ย
มาอ้วน
โหโหวันนี้ไม่ต้องดูแม่กินก็กินได้เองเลยอ่ะเมื่อวาน <laughs> จะตักกินเองเหรอลูก
ต้องใช้
โอ้ต้องเอาไปโชว์คุณยายนะนี่วีด้ากินเก่งแล้วค่ะ ชื่นใจเนาะ เดี๋ยวแม่หาของอร่อยๆมาให้กินอีก
แม่ชวนคุยเดี๋ยว อ่ะมัมลูกมัมมัมก่อน อ่ะมาอ่ะ อ่ะ ยังเก่งอ่ะ
อ๋อสุดยอดเลยค่ะ
น้ำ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 
โอ้เก่งที่สุดเลยค่ะ
มา
โอ้
ชื่นใจ
มันอร่อยมากเลยเหรอลูก
ชื่นใจอ่ะเนี่ยหมดแล้วนะเนี่ย
เก่งมากค่ะ
โอ้เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน
พ่อป้อนเยอะเกินเหรอลูก อดคุณยายโชว์คุณยาย
อ่ะมัมมัมมัมค่ะมัมลูก วัน
มาอีกคำหนึ่งมา
มาน้ำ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  น้ำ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 
อ้าว
น้ำกินน้ำก่อน
ดิ้ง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 อาจจะติ้งจริงอาจจะ
อ้าวจริงติงติง ติงติงติง ติงติงติง ติงติงติง
เอาแม่ใครมาเอาแม่ใครมาแม่ใครมาจะเอาแม่ใครมา แม่ใครมาเอาแม่ใครมาแม่ใครมาจะเอาแม่ใครมา
ติงติงติง
แม่ใครมา
ติงติงติง
แม่ใครมาจะ
ทำไมมันออกแดงๆวะติงติงติง
แม่ใครมาโอ้ยยิ้มนี่ ติ้งติ้งติ้งอาจจะติ้งติ้งอาจจะติ้งติ้งอาจจะติ้งติ้งติ้งจะติ้งติ้ง ติ้งตะเลงติ้งติ้ง